ต่อไปนะคะจะเป็นการแนะนำโปรแกรมอีกตัวหนึ่งก็ที่ชื่อว่า Device Manager นะคะ วิธีการเข้า Device Manager ก็คือให้เราไปที่ Control Panel เหมือนเดิมนะคะ แล้วไปที่ Device Manager นะคะ คลิกไปที่ Device Manager นะคะก็เราก็จะได้หน้าต่าง Device Manager อีกมาอีกหน้าต่างหนึ่ง ใน Device Manager นะคะ ก็จะบอกอุปกรณ์ต่อพ่วงทั้งหมดนะคะ ที่มีที่ต่อพ่วงอยู่กับคอมพิวเตอร์ของเรานะคะ ก็จะมีคอมพิวเตอร์อ่าคอมพิวเตอร์ของเราคืออะไรนะคะ แล้วก็อ่ายกตัวอย่างเช่นคีย์บอร์ดนะคะ คีย์บอร์ดของเราคือคีย์บอร์ดอะไร เมาส์นะคะ มอนิเตอร์ของเราใช้รุ่นอะไร Dell นะคะอ่าอ่าแล้วก็พวกอ่าอุปกรณ์ต่อพ่วงต่างๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็นการเข้ามาดูอุปกรณ์ต่อพ่วงของเรานะคะ ก็คือ Device Manager นั่นเอง